เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปต่อไปครับ ยาวหน่อยครับเราจะเปิดให้เต็มๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้เห็นว่าการเผาเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็นการเผาในขณะที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ และคนที่มาเผาเนี่ยก็มาจากเวทีการปราศัย เป็นพี่น้องเสื้อแดง นะครับเชิญดูคลิปที่สองครับ
ก็ทำเถอะครับ พี่น้องครับ พวกผม มาประกาศกับพี่น้องว่า เรา ยุติกันเพียงเท่านี้ก่อน
ช่วงแรกๆคุณเชฟจะเห็นว่าจะมีการปราศัยอยู่นะครับแล้วเราก็โชว์ให้เห็นว่า
ฮะ
คนที่ถ่ายภาพเนี่ยก็เดินไปบริเวณบริเวณเนี่ยแถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปเซ็นทรัลเวิลด์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่คนก็ทยอยเดินออกมาจากหน้าม็อบใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็ไปหาสถานที่มั่นละ
ครับ
ไปหาแหล่งที่ทำเลเหมาะๆแหละ
อืม
ต่างคนต่างก็ไป พอหลังจากพูดแล้วเผาเลยเผาแม่งเลยเผาเลยเนี่ยคนก็ต้องนั่นแหละก็ต้องไปหาที่แหละ
เราจะยินเสียงณัฐวุฒิพูดอยู่ไหมครับ
ครับ
รักษาความปลอดภัยของเรา จะดูแล อำนวยความสะดวก
เนี่ยพี่น้องเสื้อแดงก็เป็นเหยื่อจริงๆเนี่ยเป็นเหยื่อของแกนนำเสื้อแดงเลย บางคนเดินมาหน้าตาก็น่าสงสารนะ
ที่เราจำต้องแสดงภาพนี้เห็นเพื่อให้เห็นว่าไม่มีการตัดต่อเป็นภาพจริงที่ถ่ายจาก ที่เกิดเหตุจริงๆครับ
ครับ
นี่ครับเห็นไหมครับเริ่มมีการมีเหตุการณ์แล้วเราจะเงียบนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ฟังข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ฟังผมอีกสักครั้ง เดินทาง กลับไปทางสนามสุพัช
<laughs>
เผาเลย มันไม่เอาเราเราไม่ใช่ประชาชนของพวกมันเราก็ไม่ต้องอยู่
เอาแม่งเลย เซ็งไหนวะ มานี่เลย เอาไปดิ
ระเบิดแม่เลย พวกแม่เลย ไม่รอแล้ว เดี๋ยวไปทำงานเลย